สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ตาเอ๋ สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะชาเลตินะครับแหม นะ เพราะฉะนั้นอย่ามาตามคำเรียกร้องนะครับ หลายคนโอ้ส่งไลน์ไปโทรมาหาโน่นงงงิงงงงังนะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ก็มี FC หลายท่านนะที่สนับสนุนช่องรายการให้อาจารย์อีกด้วยนะครับนะส่งของกินมาให้โน่นนี่นั่นนะแหม มีความสุขเหลือเกินนะครับบางคนก็โอนข้อค่าน้ำร้อนน้ำชาให้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> แหมก็ต้องขอขอบคุณนะFC ที่เหนียวเหนอะหนัก <laughs> ไม่ใช่คุณจะต้องมีแต่ความสุขนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไอ้รูปแบบรายการต่างๆอาจารย์ได้จัดเตรียมไว้หมดแล้ว เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเนี่ยแต่มันยังทำไม่ทันนะหลายอย่างนะงานช่วงนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับช่วงปีใหม่เทศกาลเนี่ยคนติดต่อมาจองคิวดูดวงอาจารย์เยอะแยะมากเลย คือบางทีก็ทำไม่ทัน นะก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มาตามคำเรียกร้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับFC ที่เหนียวเหนอะหนะของอาจารย์เนี่ยก็อย่าลืมมาดูคลิปของอาจารย์เยอะๆนะจะได้เป็นกำลังใจนะ จะได้ทำต่อไปนะจะทำต่อไปอีก1 ปีนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปงอนต่อช่วงปลายปี <laughs> โอเค แหม สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะหรือดูดวงดาวไปวันๆเนี่ยหรรษามหาสนุกได้เวลาสนุกแล้วสิ เอาวันอาทิตย์เศรษฐีหนึ่งนะมกราคม 2566 จำต้องจำไว้2566 2566 นะ ไม่ได้ลืมนะมันยังติดอยู่65เนี่ยนะ66นะ66นะ นะขึ้น11ค่ำเดือนหนึ่งปีขาน เดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะ จาน กระต่ายแล้วไม่ใช่ลึกทำไมขานอ๋อยังครับขานต้องของไทยต้องเมษาหลังสงกรานต์ไปก่อน นะถ้าของตู่จีนก็เดือน นี่แหละมกราเร็วหน่อยประมาณ20กว่ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ของไทยก็ต้องสงกรานต์นะครับใจเย็นนิดนึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเปลี่ยนอยู่แล้ว นะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน นะ เพราะฉะนั้นปีใหม่ฟ้าใหม่เนี่ย คนเรามักจะฝัน การเปลี่ยนปีเนี่ยมันมีโอกาสสิ่งที่ดีจะเข้ามาหาคุณ บางคนอาจจะฝันมีสัมผัสเส้นลางสังหรณ์นู่นนี่นั่นเนี่ยชีวิตบางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้เลยนะครับ บางคนอาจจะร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีก็ได้เพราะดูคลิปของอาจารย์มาโดยตลอดนะ แล้ววันนี้ฝันขึ้น11ค่ำนะความฝันเนี่ย ก็จะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับ แต่ก็อาจจะต้องรอไปหลายวันในภายหลัง นะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่คุณก็ได้อยู่ดี นะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาชีวิตเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับ ถามว่าในวันนี้เนี่ยนะจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง มันก็จะส่งผลต่อลัคนาทั้ง12ราศี ตามวันเกิด โอกาสดีๆที่มีให้คุณ หรือคุณมีอยู่แล้วนู่นนี่นั่นอย่าปล่อยทิ้งโอกาสของคุณไป จะสูญเสียโอกาสและรายได้ที่ดีถ้าคุณติดต่อประสานงานหรือดีลอะไรอยู่นะตอนนี้ นะครับให้ตัดสินใจเลยทำเลยจะประสบความสำเร็จ นะครับ ส่วนในด้านของการเงินเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในวันนี้ ทำคือทำไม่ทำคือไม่ทำจ่ายคือจ่ายไม่จ่ายคือไม่จ่ายเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจเด็ดขาดเลย มาจองคิวดูดวงชะตาอาจารย์ จ่ายให้อาจารย์ก่อนนะไม่ต้องห่วง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> นะส่วนความรัก ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยดีในดวงชะตามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร นะครับรวมแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับก็เป็นธรรมดาช่วงปีใหม่ก็มีเกณฑ์การพบปะนู่นนี่นะจำไว้เลยต้องมีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ถึงมีความสุขหัวเราะจำไว้ นะให้มันพ้นไปเนี่ยนะครับประมาณสักเอา15วันเต็มที่ ให้ดีไปเลยนะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยค่อยว่ากันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ในวันนี้ อาจารย์ดูมาแล้วให้พ้น15วันไป คุณจะมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองก็จะไหลมาเทมาณชาลิติเพราะฉะนั้นอย่าทุกข์ปัญหาต่างๆวางไว้ก่อนนะครับรับทรัพย์รับเงินรับทองทำแต่ในสิ่งที่ดีๆก่อนจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วกันต่อเลยนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ มาลีแดง ทักทายหน่อยนะมาลีแดงนะ ปีใหม่ปีใหม่นะน้องปีใหม่อยู่ <laughs> อยู่ข้างนอกนะโอเคสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งที่ของคุณขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดประสบผลความสำเร็จในทุกประการเทินรวย วันนี้นะ <coughs> ได้เซียมซีใบที่21นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังทำอะไรก็โดยแล้วแต่โดยความรอบคอบ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงเวลานี้จะยังไม่เป็นไปตามที่หวัง ขอให้คุณอดทนรอคอยอนาคตที่สดใสซาบซ่ารอคุณอยู่แหม มาพูดถึงในเรื่องของความรักความรักของท่านเนี่ยจะเกิดปัญหาจนไม่สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ส่งผลให้อาจจะต้องเลิกลาหย่าร้างกัน นะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยนะแหม นะต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ก็อาจจะขาดทุนนะครับเสียหายเกิดขึ้นนะท่านจะต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะด้วยความรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของธุรกิจของคุณต้องซื่อสัตย์นะ แหม อันนี้มาพูดถึงการสมัครงานหางานทำค่อนข้างลำบากนะต้องใช้ความเพียรความพยายามต่อไปนะครับแหม <laughs> คะแนนสอบต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้นนะไม่ค่อยดีนะ อ่านหนังสือให้เยอะๆนะ ต่อมาแหม ถามเรื่องสุขภาพของคุณในช่วงนี้นะครับก็อาจจะอันตรายนะคุณต้องดูแลสุขภาพของคุณให้ดี รักษาอย่างต่อเนื่องนะครับหรือคุณอาจจะต้องใช้วิธีการรักษาเฉพาะทาง อย่างเช่นการผ่าตัดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค ส่วนหัวโรคไตนะครับแล้วก็เยื่อกระเพาะอักเสบนะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ <laughs> นะสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67ไร่2งาน93ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9ไร่3งาน53ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ประจำในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับสีที่ควรเว้นประจำในวันนี้ให้เว้นสีฟ้า ฟ้าไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะและสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ นะครับก็คือสีเขียว นะสีเขียวดีที่สุดรองลงมาก็ม่วงก็ได้ นะอัญมณีก็คือที่เสริมดวงชะตาก็ประเภทหยกหรือมรกตได้นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยถือว่าเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับนะมาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันอาทิตย์นี้นะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์นี้ถือว่าจะชนะศัตรูนะครับสระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉมนะครับนะ ต่อมาเลยมาพูดถึงดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับนะสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วัน8วันนะครับประจำในวันอาทิตย์เนี้ยดวงชะตาของแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าวันนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับคนเกิดวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยการเงินของเจ้าชะตาในระยะนี้ไม่ดีเงินจะขาดมือนะครับมีหนี้สินนะมีเรื่องผิดหวังในด้านความรักตลอดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับก็ไม่ดีเท่าที่ควรในเรื่องของการปรุงเสริมเติมแต่งต่างๆอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยที่จะได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างและมักจะมีการติฉินนินทาในเรื่องราวต่างๆอีกด้วยนะครับนะและในวันนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับนะดวงชะตาต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับก็ถือว่าในวันนี้คนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นสีประจำวัน นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารการพูดคุยหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาธุรกรรมจะทำรายได้สิ่งที่ดีๆหรือนำโชคลาภมาให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับในวันนี้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp Hi5 TikTok นะเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ จะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับนะขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับถือว่าคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องดีนะถ้ารักใครแล้วก็จะรักจริงนะครับถ้าเกลียดใครแล้วก็จะเกลียดจริงด้วยเช่นกันนะครับนะดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันอาทิตย์นี้นะครับว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ ระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตนะครับ แล้วก็กระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับ หรือโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆ ก็ได้ ในวันนี้นะครับของคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันอาทิตย์นี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยบุคคลทั่วไปเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะมีลักษณะแข็งแกร่งคล้ายผู้ชายนะครับ โดยจะมีผิวพรรณเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างท้วมนิดๆนะครับ ผิวสองสี ให้ความเกรงใจศรัทธาและยกย่องเจ้าชะตามากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะในช่วงนี้ก็ถือว่าบุญนำพาวาสนาส่ง และดวงชะตาบางคนเนี่ยก็มักเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยในวันนี้นะครับ ดวงชะตาต่อมานะครับ ก็ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะประจำในวันอาทิตย์นี้ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับ หลักฐานความมั่นคงจะดีขึ้น มีโอกาสที่จะมีที่ดินหรือบ้าน ซึ่งเป็นที่เก่าใหญ่โตนะครับ และที่ดินหรือบ้านนั้นเนี่ยมักจะมีเจ้าที่ค่อนข้างแรง นะครับ และเจ้าที่เนี่ยก็มักจะหวงของด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขอให้คุณทำให้ดีนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วย จะเป็นผลดีในดวงชะตา มีโอกาสที่จะมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตา ในด้านของโชคลาภหลักทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับ ดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษา หาความรู้หรือวิชาการต่างๆ การเรียนการสอบการศึกษาต่างๆนะครับ ซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ไม่ค่อยดีตามที่มุ่งหวังไว้นัก เพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามตั้งใจนะครับในการศึกษาเรียนรู้และทำให้ดีที่สุดนะครับ ดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าอันธพาลหรือกลุ่มที่ศรัทธา ให้ความนับถือเจ้าชะตา หรือการทรงเจ้าเกาผี ตลอดในเรื่องของพุทธศาสตร์โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ต่างๆนะครับร่างทรงใช้การช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งจะช่วยแก้เคล็ดให้ในเรื่องต่างๆนะครับ ต่อมาเลยครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวกันเลยนะครับในวันที่1เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะครับ ก่อนในวันนี้ดาวอังคารก็ยังติดพิษครุฑอยู่นะครับทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาทนะ ดาวศุกร์ย้ายนะครับศุกร์ย้ายก็เป็นเทวีโชค 6 โมงเช้า 44 นาทีเข้าสู่ราศีมังกรเล็งชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย นะครับมังกรก็เป็นกรรมะกลุ่มรัก ในดวงชะตานะในเรื่องของงาน ส่วน กรกฎก็เป็นพินทุบาทอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาจำไว้เลยเนี่ยศุกร์มาร่วมกับเสาร์เนี่ยอาจารย์เห็นดวงมาเยอะแล้ว ดูแลตัวเองให้ดี นะครับระวังการถูกลวนลามหรือถูกข่มขืนถ้าหนักนะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับอย่าปล่อยใจให้นั่นจนเกินไปต้องดูแลตัวเองนะ แล้ววันนี้ดาวจันทร์ทับ ราหูเนี่ยช่วงเวลา 18:49 น.นะครับอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารอาจจะมีเรื่องกระทบใจนู่นนี่นั่น นะในเรื่องของหนี้สินอาจจะมีปากเสียงก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้นะเดี๋ยวต่อมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษกันเลยนะชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณในวันนี้เนี่ยนะครับต้องมีแต่สิ่งที่ดีๆนะแต่การเงินคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายนะ นู่นนี่นั่นนะครับปัญหาอุปสรรคเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามดูแลตัวเองวางแผนการเงินให้ดีนะครับรอบคอบเข้าไว้นะคุณจะประสบความสำเร็จแต่โชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภราศีพฤษภเนี่ยดาวกัมมะยังเป็นวินาศอยู่เพราะฉะนั้นงานอะไรก็แล้วแต่ต้องตรวจสอบดูให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังส่วนด้านโชคลาภก็จะมีเข้ามานะครับความรักคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง นะครับส่วนในด้านของการเงินเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน เมถุนเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยพฤหัสก็ยังเป็นเกษตรดีอยู่วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนได้มาก นะครับคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานได้ดีนะส่วนด้านการเงินของคุณเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายถือว่าคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ กรกฎในโชคลาภคุณก็จะมีเข้ามาไปอยู่กับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาแต่สู่ดาวศุกร์ในวันนี้ไม่ดีต้องระวังความเสียหายนู่นนี่นั่นนะครับส่วนด้านการเงินการทองดาวอาทิตย์ของคุณในการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินบ่อยู่ นะ เพราะฉะนั้นในด้านของการงานก็มีโอกาสที่ดีนะครับการติดต่อเจรจาต่างๆต่อมาชาวลัคนาราศีตุลราศีสิงห์ <coughs> ต่อมาสิงห์เนี่ยนะครับดวงคุณดาวการงานนะครับดาวศุกร์เป็นอริกรรมะเป็นอริงานมักมีปัญหาอุปสรรค หรือมีศัตรูคู่แข่งในด้านของการงานต้องระมัดระวังไว้ด้วยทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องนะครับด้านการเงินการทองก็ยังถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายวันนี้คุณจะมีโชค ดีมากนะ ต่อมา แล้วต่อไปใช้ไรโฉบยงจริงหน้าของนางเชื่อเงย ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะในด้านของการงานดาวพุธในวันนี้ดีงานดีครับดาวประจำตัวก็มีโชคลาภเข้ามาดี นะแต่ดาวศุกร์เสียนะเพราะฉะนั้นระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับดาวกัมมะเล็งลัคนาเพราะฉะนั้นจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารในด้านของการงานนู่นนี่นั่นเข้ามานะการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกคุณเนี่ย มันเป็นเคล็ดลับ นะนู่นนี่นั่นเพราะอาจารย์เป็นคนที่ดูดวงแม่นที่สุดใน3โลกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะแหม จะบอกนะฉายาของอาจารย์เนี่ยฉายาหมอฤทธิ์ผ่าดาวปี65นะของหมอฤทธิ์ผ่าดาวเนี่ยแหมไปทั้ง3โลก <laughs> แหมไป3โลก เพราะฉะนั้นการเงินรายจ่ายรับก็มีเข้ามานะครับ ถือว่าชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่บ้างอาจจะเป็นภาระความรับผิดชอบก็มีรายจ่าย ศุกร์เสาร์เนี่ยมีเกณฑ์การรายจ่ายนู่นนี่นั่นความรักไม่ค่อยดี นะครับแต่ก็จงใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกเนี่ยนะ ชาวราศีพิจิกถือว่าดวงคุณเนี่ยดาวการงานพระอาทิตย์ก็อยู่ภพการเงินอยู่คุณก็จะได้เงินจากงาน นะครับส่วนดาวการเงินต้องขยันให้มากขยันมากได้มาก นะครับคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วจะมีคนอิจฉาริษยาอาฆาตชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณในวันนี้งานเข้ามาดีประสบความสำเร็จนะครับเครดิตก็ดีนะแต่การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับนู่นนี่นั่นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรชาวราศีมังกรถือว่าชะตาชีวิตคุณด้านการงานเนี่ยนะครับโอ้โห ไม่ค่อยดีในวันนี้อึดอัดทุกข์ใจมีความเสียหายแล้วนะมันจะมีปัญหาเนี่ยต้องระวังดูแลตัวเองนะครับชาวราศีมังกรก็ระวังการถูกข่มขืนนะอย่าประมาทนะครับ ใจเย็นนะแหม ในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับดาวการเงินวันนี้ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมเนี่ยดวงคุณดาวกรรมะก็อยู่ภพพันธุอยู่งานดีในวันนี้ นะครับแต่อารมณ์ลึกลับซับซ้อนนู่นนี่นั่นนะครับบางคนก็อาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด นะระวังในเรื่องของเครดิตถ้าชาวราศีกุมได้อะไรดีๆมาปกปิดไว้เป็นความลับเข้าไว้ดีสุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะมีโชคลาภที่ดี นู่นนี่นั่นนะครับวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยต้องอดทนนะแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ การเงินเนี่ยก็มีทั้งรับทั้งจ่ายอยู่นะครับโชคลาภก็จะมีเข้ามา ยังไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ส่วนความรักในคู่ครองก็ช่วยเหลือในด้านของการงานได้ดีนะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะ ชึบใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบใบที่3ให้เวลา10วิเริ่มเจ๊ของซาสีหัวชิบก็จับใบที่1วันที่คุณได้ปั๊บ ได้จัดเมนนะครับ คือดวงชะตาของคุณเนี่ยนะถือว่าต้องเร่งทำบุญตั้งแต่ตอนนี้จะดีเพราะมีเจ้ากรรมนายเวรมารอรับส่วนบุญคุณอยู่จะประสบความสำเร็จชีวิตมีโอกาสพลิกผันไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันที่คุณได้ปะ เดอะซันครับประสบความสำเร็จคุณดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะดีมากดีทุกเรื่องนะครับ ต่อมาชาคนที่เลือกไพ่ใบที่3คุณได้ปั๊บ อัศวินถือไม้เท้า นะครับถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการค้าขายก็จะประสบผลความสำเร็จมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารอย่างกระทันหันมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะครับผลกำไรดีนะส่วนความรักก็มีโอกาสที่ดีเข้ามาด้วยนะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วนะเพราะฉะนั้นต้นปีใหม่ฟ้าใหม่มูให้เต็มที่นะครับจะประสบความสำเร็จเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับและสิ่งที่สำคัญเลยติดต่อมาดูดวงชะตาอาจารย์เพื่อเสริมดวงเป็นมงคล <laughs> วางแผนชีวิตตลอดปี 2566 ปีกระต่ายสายมูครับนะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ